นาฬิกาปลุกสีชมพูตัวเล็กดังขึ้น เรียกเด็กหญิงตัวน้อยนามว่า ดาว ให้ตื่นขึ้นดาวเป็นเด็กหญิงวัยแปดขวบที่มีดวงตาเป็นประกายและหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝันฝันที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเธอเสียอีก นั่นคือการเป็นนักเขียนนิยายชื่อดังระดับโลก ทุกเช้าหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จดาวจะรีบคว้าสมุดบันทึกเล่มโปรด และปากกาสีสันสดใสนั่งลงที่โต๊ะเขียนหนังสือตัวเล็กๆใกล้หน้าต่างที่แสงแดดอ่อนๆส่องลอดเข้ามาเธอจะเริ่มต้นเขียนเรื่องราวต่างๆที่ผุดขึ้นมาในหัวของเธอบางครั้งเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิง บางครั้งเป็นเรื่องราวของนักผจญภัย และบางครั้งก็เป็นเรื่องราวของสัตว์ต่างๆที่น่ารักและแสนรู้ ดาวมีจินตนาการที่กว้างไกลเธอสามารถสร้างโลกตัวละครและเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเธอเขียนเรื่องราวด้วยความสุขและความตั้งใจแม้ว่าบางครั้งการเขียนจะทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยล้า แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้เพราะความฝันของเธอคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด เพื่อนๆของดาวบางคนบอกว่าการเป็นนักเขียนเป็นอาชีพที่ยากลำบากและไม่มั่นคงแต่ดาวไม่สนใจเธอเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และรู้ว่าถ้าเธอพยายามอย่างเต็มที่ความฝันของเธอก็จะต้องเป็นจริงในที่สุด ดาวใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือหลากหลายประเภทเพื่อเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะการเขียนของเธอเธอชอบไปห้องสมุดและใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเลือกอ่านหนังสือที่น่าสนใจ วันหนึ่งครูของดาวได้จัดกิจกรรมการประกวดเขียนนิยายสำหรับเด็กดาวตัดสินใจส่งผลงานการเขียนของเธอเข้าประกวดด้วยความตื่นเต้นและหวังว่าผลงานของเธอจะได้รับการยอมรับ ผลการประกวดออกมาดาวได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยความดีใจและภูมิใจในตัวเองรางวัลนี้ไม่ใช่แค่เพียงรางวัลแต่เป็นการยืนยันว่าความฝันของเธอเป็นสิ่งที่สามารถเป็นจริงได้ หลังจากนั้นดาวได้มีโอกาสตีพิมพ์หนังสือของเธอและกลายเป็นนักเขียนที่ได้รับความนิยมความฝันของดาวได้กลายเป็นจริงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนอื่นๆที่มีความฝันเช่นเดียวกันเพราะความพยายามและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความฝันไปสู่ความสำเร็จ